การแก้ไขปัญหาการเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับเครื่องผสมสี เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมา และโปรแกรมแสดงการแจ้งเตือน ว่าไม่ได้รับการตอบสนองจากเครื่องผสมสี จะมีวิธีการตรวจเช็คแก้ไขอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ มากันที่เครื่องผสมสีรุ่น X-Smart ขั้นตอนแรกนะครับให้ผู้ใช้งานสังเกตไฟแสดงสถานะสีเขียวที่อะแดปเตอร์นะครับว่าติดหรือดับนะครับถ้าไฟดับนะครับให้ทำการตรวจเช็คการต่อระบบปลั๊กไฟของอะแดปเตอร์และการต่อปลั๊กไฟที่ปลั๊กพ่วงว่าหลุดหลวมหรือไม่ ต่อมานะครับให้ทำการตรวจเช็คสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับว่าถูกปิดอยู่หรือเปล่า
จากนั้นนะครับให้ทำการตรวจเช็คที่หลังเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตรวจสอบดูที่พอร์ต USB นะครับว่าสายสัญญาณระหว่างเครื่องผสมสีและคอมพิวเตอร์เนี่ยหลุดหลวมอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าสายนั้นหลุดหลวมนะครับ ให้ทำการเสียบสายกลับคืนที่ช่อง USB นะครับ และกดลงไปให้แน่นนะครับ และตรวจเช็คดูนะครับ ต่อมานะครับให้ทำการไล่สายนะครับ ตรวจเช็คดูจุดต่อนะครับของสายสัญญาณนะครับ ที่กล่อง MDU
โดยผู้ใช้งานนะครับจะต้องทำการก้มและมองขึ้นไปนะครับจะพบกล่อง MDU ตามจุดที่ลูกศรชี้นะครับผม โดยให้ทำการตรวจเช็คนะครับว่าสายสัญญาณหลังกล่อง MDU นั้นหลุดหลวมหรือไม่ เมื่อทำการตรวจเช็คตามขั้นตอนทั้งหมดแล้วนะครับให้ลองกดไปที่ปุ่มดำเนินการต่อนะครับ เมื่อโปรแกรมผสมสีนะครับสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องผสมสีได้แล้วนะครับ เครื่องผสมสีนะครับจะทำการ recheck ระบบตัวเองนะครับผม เท่านี้นะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับกับการตรวจสอบแก้ไขนะครับการเชื่อมต่อระบบคอมพิวเตอร์กับเครื่องผสมสี X-Smart
สุดท้ายนี้นะครับขอฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา สวัสดีครับ